ครับพี่น้องมาพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเติมตัง Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ด ลาบงัวครับ ลาบงัว ไปเบิ่งวัตถุดิบของเฮากันเลยครับ นี่นะครับ วัตถุดิบเฮาก็สิมีเนื้องัวนะครับ แล้วก็สิมีหอมนะครับ
ซอยได้ชิ้นจั่งซี้แล้วนะครับ เฮาก็สิมาฟักครับบัดนี้
โอเคนะครับ เฮาก็ได้เนื้องัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็มาซอยเครื่องเคียงนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ สิพาไปเบิ่งวิธีซอยหอมพี่น้อง โอเคนะครับเราก็ได้หอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะพามาปรุงครับ ปรุงลาบ สูตรของผมก็ใส่เลือดนะครับ เลือดแตกกระจาย ใส่เลือดลงไปก่อน โอเค ครับ คนเลือด ให้เข้ากันเนี่ย ใส่พริกผง ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็ น้ำปลา คนก่อนครับ คนให้มันเข้ากันก่อน สูตรผมนะครับ สูตรผู้ใดผู้อื่นก็บ่รู้ คนให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง ต่อไปก็ใส่บีครับ ใส่เบิดเลย ใส่เบิดเลย มันขมอำลำ สุดท้ายก็ใส่หอมลงไปครับ ใส่หอมลงไป
คนให้เข้ากันครับ
โอเคนะครับ เฮาก็จัดใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เห็นบ่ครับ โอเคครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาก็สิมาซิมให้เบิ่งนะครับ กับข้าวฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนนึ่งใหม่ๆ ครับ
โดยไปจ่ายเงินให้ทหารตามแนวชายแดนรับสินบน
คุยคำใหญ่ๆ ครับ
ก็ต้องเป็นท่านนี้ที่ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ ผู้บัญชาการทหารบก พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ยอมรับว่าการป้องกันทุกจุดของแนวชายแดนทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ แต่จะเข้มงวด
กระเทียมครับ
เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนให้มากขึ้น ซึ่งยืนยันว่าไม่มีทหารไปรับจ้าง
รวดครับ
โดยผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าได้ตรวจสอบจากแม่ทัพภาค 3 และย้อนกลับไปถึงต้นตอแล้ว ปรากฏว่ามีการจ่ายเงินจริงนะ แต่จ่ายเงินจากเมียนมาเข้ามา ไอ้ขาเข้ามาเนี่ยไม่มีทหารไปรับเงิน นี่นะครับ ลองฟังท่าน ผบ.ทบ. อธิบายนะ
สุดยอด